สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้นะคะมาพบกับคุณครู siriphat bunkran นะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะสอนนักเรียนนะคะ ในเรื่องการประกอบอาหารค่ะ นักเรียนมีวิธีเลือกวัตถุดิบในการประกอบอาหารกันยังไงบ้างคะ เรามาดูกันนะคะ การเลือกวัตถุดิบเพื่อนำมาประกอบเป็นอาหารนั้นควรเลือกที่สดใหม่สะอาดและปลอดภัย การเลือกซื้อผักและผลไม้นะคะ ผักกาดนะคะ มีวิธีการเลือกซื้อยังไงคะนักเรียน ก็คือเลือก เนื้อแน่นนะคะ น้ำหนักมาก ไม่มีรอยช้ำหรือว่าเหี่ยว ใบมีสีเขียวอ่อนไม่แก่จัด ส่วนแตงกวานะคะ เลือกที่มีสีเขียวสดใส ผิวไม่ขรุขระค่ะ แล้วก็เลือกผลที่มีลักษณะกลมแล้วก็ตรงนะคะ ผักบุ้งนะคะ เลือกลำต้นอวบไม่อ่อน มีใบแล้วก็มียอดติดอยู่ ใบมีสีเขียวสดนะคะ ไม่มีรอยช้ำ ต่อไปนะคะ ส้มเขียวหวาน เลือกผลกลมแป้นนะคะ เลือกส้มเขียวหวานที่มีเปลือกบาง แล้วก็เลือกส้มเขียวหวานที่ไม่มีรอยช้ำค่ะ ต่อไปมาดูการเลือกซื้อเนื้อสัตว์นะคะ การเลือกซื้อเนื้อสัตว์เนี่ยควรเลือกที่สดใสนะคะ ที่สดใหม่ สะอาดไม่มีกลิ่นเหม็น แล้วก็แบ่งได้2ประเภทดังนี้นะคะ สัตว์บกกับ สัตว์อะไรคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เอามาดูสัตว์บกก่อนนะคะ สัตว์บกก็คือเนื้อไก่เลือกเนื้อที่มีสีชมพูอ่อนนะคะ ไม่มีเลือดไหลซึมออกมาจากเนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่สีไม่ซีด เนื้อวัวเลือกกันยังไงคะนักเรียน เลือกที่มีสีแดงสด ไม่เขียวคล้ำ ไขมันมีสีเหลือง แล้วก็ไม่มีเม็ดสาคู ซึ่งเม็ดสาคูนี่ก็คือไข่พยาธินั่นเองนะคะ ต่อไปสัตว์น้ำนะคะ วิธีการเลือกสัตว์น้ำหอยนะคะ ตัวอย่างที่ครูยกมาให้ดูก็คือเป็นหอยแครงก็คือปากปิดสนิทนะคะ หรือหุบลงทันทีที่สัมผัสนะคะ แล้วก็อยู่ในสภาพดีไม่มีการแตกนะคะ ไม่มีการร้าว สดและตัวหอยไม่ขาด ต่อไปปลา เลือกปลาที่มีหนังมัน ตาใส เหงือกแดง แล้วก็ท้องไม่แตกค่ะ กุ้งค่ะ เลือกกุ้งที่มีหัวติดแน่นอยู่กับลำตัว ตาใส ตัวใส เปลือกใส แล้วก็มันกุ้งมีสีแดง ต่อไปปูนะคะ วิธีการเลือกปูก็คือเลือก ตัวที่หนัก เนื้อแน่น ไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ ต่อไป มาดูเทคนิคในการเลือกอาหารแห้งบ้าง อาหารแห้งก็คืออาหารที่ผ่านกระบวนการประกอบอาหารหรือแปรรูป เช่นการอบ การตากแห้ง การดอง เพื่อให้ส่วนที่เป็นน้ำเนี่ยถูกกำจัดออกไป ซึ่งอาหารเหล่านี้จะเก็บได้นานกว่าอาหารสดนะคะ เช่นพริกแห้ง ปลาเค็ม ไข่เค็ม กะปิ แล้วก็อาหารกระป๋อง ตัวอย่างในการเลือกซื้ออาหารกระป๋องนะคะ คุณครูมีภาษาอังกฤษและมีตัวเลขตรงนี้ แล้วก็มีเครื่องหมายตรงนี้ด้วยมันคืออะไร นะคะ วิธีการเลือกนักเรียนต้องดูบรรจุ มันต้องบรรจุอยู่ในภาชนะที่ปิดมิดชิด สะอาดกระป๋องต้องไม่บุบไม่เบี้ยวนะคะ แล้วก็หรือว่าไม่เป็นสนิมด้วยนะคะ ต่อไปดูอะไรอีกคะ มีเครื่องหมายอย.แสดงว่าผ่านการขึ้นทะเบียนตำรับอาหารและยานะคะ ต่อไปมันต้องมีวันอะไรคะตรงนี้วันหมดอายุ MFG ก็คือเป็นวัน หมดอายุต้องมีบอกไว้ด้วยนะคะ เช่นตัวอย่างก็คือ อันนี้เป็นไงคะ ผลิตเมื่อวันที่ อะไรคะวันที่8เดือน9 2019ก็คือถ้าแปลออกมาก็คือผลิตเมื่อวันที่8นะคะกันยายนคริสตศักราช2019หรือถ้าเป็นพ.ศ.ก็คือ2562นะคะ อันนี้เป็นวันผลิตอันนี้เป็นวันหมดอายุนะคะ วันหมดอายุก็คือ080622ก็คือหมายความว่าอาหารกระป๋องนี้เนี่ยนะคะจะหมดอายุในวันที่8เดือนมิถุนายนคริสตศักราช2022หรือว่าปี2565สรุปว่า อาหารกระป๋องนี้ผลิตเมื่อวันที่8เดือนกันยายนพ.ศ. 2562และก็สามารถบริโภคได้แต่ห้ามเกินวันที่8มิถุนายน2565เป็นระยะเวลา เป็นปีเลยนะคะเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนไปซื้ออาหารกระป๋องนักเรียนต้องสังเกตวันผลิตและวันหมดอายุนะคะ โดยเฉพาะตรงวันหมดอายุนี่นะคะสำคัญมากๆเลยนะคะถ้าเกิดว่าหมดอายุแล้วนักเรียนไม่ควรซื้อมารับประทานเพราะอาจจะก่อให้เกิดอันตรายกับตัวนักเรียนได้ค่ะ ต่อไปนะคะมาดูการเลือกซื้ออาหารแห้งนะคะตัวอย่างในที่นี้ครูจะนักเรียนดูก็คือการเลือกซื้อพริกแห้งกระเทียมและก็ถั่วต่างๆนะคะ ถ้าเป็นเลือกพริกแห้งกระเทียมและถั่วต่างๆที่แห้งสนิทไม่มีแมลงกัดแทะไม่ขึ้นราไม่มีกลิ่นอับ นะคะทีนี้วิธีการ เลือกซื้อเครื่องปรุงรสที่ใช้ในการประกอบอาหารตัวอย่างนะคะ เขาบอกเครื่องปรุงรสก็คือสิ่งที่ใช้ปรุงแต่งอาหารและกลิ่นของอาหารมีทั้งของแห้งหรือของเหลว ใช้ในปริมาณไม่มากนักนะคะเพื่อทำให้อาหารเนี่ยมีรสชาติและมีกลิ่นที่ดีขึ้นแต่ว่าไม่ควรรับประทานในปริมาณที่มากจนเกินไปนะคะเพราะจะเสี่ยงต่อการเกิดโรคภัยต่างๆได้นะคะเครื่องปรุงรสที่ใช้ในการประกอบอาหารอย่างเช่น รสเปรี้ยวเนี่ยได้มาจากอะไรได้มาจาก น้ำส้มสายชูน้ำมะขามเปียกน้ำมะนาวนะคะ รสเค็มได้มาจากอะไรเกลือน้ำปลาซอสถั่วเหลืองซีอิ๊วขาวเต้าเจี้ยวหรือว่าซอสหอยนางรมนะคะรสหวานได้มาจาก น้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บนะคะหรือว่าเป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาล แล้วก็พวกเครื่องเทศต่างๆเช่นอบเชยกานพลูพริกไทยนะคะพวกนี้จะช่วยให้อาหารมีกลิ่นหอมค่ะ ทีนี้มาดูอุปกรณ์แล้วก็ภาชนะที่ใช้ในการประกอบอาหารกันบ้าง การใช้อุปกรณ์แล้วก็ภาชนะที่เหมาะสมในการประกอบอาหารนะคะหรือว่าใส่อาหารเนี่ยจะทำให้เราประกอบอาหารได้สะดวกปลอดภัยแล้วก็ประหยัดเวลานะคะจะทำให้อาหารของเราเนี่ยน่ารับประทานด้วยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการเตรียมอาหารมีอะไรกะละมังหรือตะกร้า ก็คือใช้ล้างหรือว่าใช้ใส่ผักผลไม้หรือเนื้อสัตว์ กระชอนก็คือใช้กรองอาหารหรือกรองกะทินะคะ เขียง ใช้รองรับการหั่นการสับการซอยอาหารนะคะ ต่อไปมีดนะคะใช้ปอก หั่นสับหรือว่าซอยอาหาร ต่อไปหม้อใช้ประกอบอาหารประเภทต้มประเภทแกง ทัพพีใช้สำหรับคนหรือตักอาหารกระทะ ก็ใช้ประกอบอาหารประเภทผัดประเภททอดนะคะ ตะหลิว ก็ใช้ผัดหรือว่าใช้พลิกอาหาร ลังถึงใช้นึ่งอาหารช้อนตวงใช้ตวงปริมาณส่วนประกอบของอาหาร มีอีกนะคะช้อนส้อม ก็ใช้คู่กันนะคะสองอย่างนี้ช้อนส้อมใช้เพื่อตักอาหารรับประทานทัพพีนะคะ ก็ใช้สำหรับตักอาหารทั้งแห้งและน้ำเช่นข้าวสวยแกงต้ม ช้อน สั้นนะคะใช้ตักอาหารเพื่อรับประทานหรือใช้เป็นช้อนกลางนะคะตะหลิวก็คือใช้ตักอาหารผัดหรือทอดนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับตักอาหารต่อไปอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับใส่อาหารบ้าง จานนะคะก็ใช้ใส่ข้าวใส่อาหารประเภทยำประเภททอดนะคะ ถ้วยก็ใช้ใส่อาหารประเภทที่มีน้ำน้อยๆเช่นน้ำพริกน้ำจิ้ม ต่อไปชามนะคะถ้วยเนี่ยจะเล็กกว่านะคะชามจะใบใหญ่กว่าลักษณะมันเหมือนกันก็จริงแต่ชามจะใบใหญ่ถ้าเป็น ลักษณะเล็กๆเรียกว่าถ้วยนะลูกนะชามก็คือใช้ใส่อาหารประเภทน้ำเช่นแกงหรือต้มจืดอันนี้จะมีน้ำเยอะนิดนึงแล้วก็โถข้าวนะคะก็ใช้ใส่ข้าวสวย ทีนี้เพื่อนๆมีวิธีการจัดอาหารให้น่ารับประทานกันยังไงบ้างมาดูนะคะ การจัดอาหารหลักในการจัดอาหารเรียนดูนะ เลือกใช้ภาชนะที่เหมาะสมกับอาหาร อาหารเป็นแกงเป็นต้มเป็นข้าวผัดนักเรียนก็ต้องดูว่าถ้าเป็นแกง นะคะเป็นแกงก็ควรจะใช้ชามถ้าเป็นข้าวผัดก็ควรจะเป็นจานนักเรียนต้องเลือกให้เหมาะสมกับอาหาร ต่อไปจัดอาหารให้พอเหมาะกับขนาดของภาชนะไม่มากและไม่น้อยจนเกินไป หากมีเครื่องปรุงหรือว่ามีน้ำจิ้มก็ควรจะใส่ถ้วยเล็กๆแยกนะคะ แล้วก็เพิ่มสีสันของอาหารให้น่ารับประทานเช่นการวางแตงกวาสลับกับมะเขือเทศนะคะ การเลือกใช้ภาชนะในการจัดอาหารเรียนดูนะ ต้มเลือด หมูตำลึงนักเรียนคิดว่าควรจะใส่อะไรคะก็ควรจะใส่ชามเพราะมันเป็นอาหารประเภทน้ำไข่เจียวนะคะ มันเป็นอาหารประเภททอดแล้วก็แห้งก็ควรจะใส่ในจานแบนก้นไม่ลึกมาก น้ำจิ้มก็ควรจะจัดใส่ถ้วยเล็กๆ ผลไม้ก็ควรจะล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นใส่จานแบนๆนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีคลิปวิดีโอแนะนำเกี่ยวกับเทคนิคในการจัดอาหารให้สวยงามค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นักเรียนอย่าลืมนำความรู้นะคะ ที่ได้จากคลิปนี้นะคะ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ